อาขวัญครับวันนี้มาร่วมงานกับพี่ชามด้วยเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็ไม่เป็นไงค่ะ ก็
เออ
วันนี้ก็เป็นวันที่ดีค่ะ ก็ได้รับทรัพย์เพิ่มอีกอะไรอย่างเงี้ยเก็บตังค์ให้แม่
ได้มีการพูดคุยอะไรกับพี่ชามไหมครับทักทายกันอย่างนี้ไหม
ก็ จริงๆคือไม่มีอะไรอะค่ะ คือแบบไม่ได้อยากให้มาเป็นประเด็นคือเราต่างคน เราอยู่ในวงการเดียวกันนะคะ เราก็ต้องแบบมาพบปะเจอกันอยู่แล้วค่ะ ไม่มีปัญหาอะไร
อืม
มีการคุยกันไหมคะ ในหลังตอนแต่งหน้าแต่งตัวอะไรเงี้ย
อย่าชงข่าวเลยพี่ เพราะว่าชงข่าวแบบนี้มันไม่ได้แบบมันมันไม่ได้เป็นที่น่าชื่นชมทั้งกับตัวขวัญแล้วก็กับตัวชามอะค่ะ
เออ
ยิ่งชงกันไปชงกันมา
อืม
มันก็จะกลายเป็นประเด็นเกาเหลากันมากกว่า ซึ่งแบบ
อืม
จากจริงๆมันไม่มีอะไรอะค่ะ แบบสัมภาษณ์ขวัญมาสัมภาษณ์ไป มันก็จะแบบ มันก็ดูแบบไม่แบบเนาะอะไรอย่างเงี้ย
พูดคุยเหมือนเพื่อนในวงการอะไรเงี้ยมีทักทายไหมคะ
อืม
คือโดยส่วนตัวขวัญไม่ได้แบบสนิทกับชามแบบเหมือนเหมือนกับเกสอะไรเพราะเราอยู่กันคนละช่องใช่ไหมคะไม่ค่อยได้แบบแม่สัมภาษณ์ด้วยเหรอแม่
อืม อ่ะ
คือแบบว่าเออค่ะแล้วก็
แล้วรู้มา อืมแล้วรู้มาก่อนไหมครับว่าต้องมาร่วมงานกับพี่ชามอะไรอย่างงี้
ไม่ไม่ทราบค่ะขวัญไม่ได้รู้ค่ะก็จะรู้รู้อย่างเดียวก็คือแบบว่ารู้ว่ามีเกสอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ่ายละครเรื่องเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่เขาก็จะบอกเฉพาะคนที่เรารู้จักสนิทด้วยอะ
อืม เออ อืม อืมเออ
ไม่ค่ะก็ก็หนูอย่างอย่างที่หนูบอกไปตั้งแต่ก่อนเริ่มแรกตั้งแต่แบบตั้งนานแล้วอะค่ะว่าว่าหนูเข้าใจในการทำงานของพี่แบบนักข่าวของพี่สื่อใช่ไหมแล้วก็หนูก็แบบอยากมีจุดยืนในการทำงานของหนูที่หนูอยากทำงานด้วยผลงานหนูอยากทำงานจากสิ่งที่มันเป็นนักแสดงมืออาชีพที่เขาทำกันนะคะไม่ได้แบบอยากเติบโตจากการที่มันเป็นข่าวลงหน้าหนึ่งว่าแบบหนูอยากโตมีภาวะการโตนักแสดงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม แสดงว่าเราก็คิดอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าต้องเป็นข่าวแน่ถ้ามาร่วมงานในครั้งนี้
คือหนูอยู่วงการมาแบบตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยขวัญก็แบบพอจับได้พอจับเดาทางออกเพราะว่าข่าวเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากอะค่ะก็ก็วนไปเรื่อยๆตามกระแสสังคมยุคปัจจุบันนะเนาะ
อืม อืม เออซีเรียสไหมครับที่คนจับตามองคู่ระหว่างเรากับทามแบบว่าเกาเหลากันอะไรอย่างนี้
ก็ ก็คือคือตอนนี้ขวัญก็บอกไปว่าคือไม่มีอะไรคือขวัญไม่อยากให้แบบมานั่งสัมภาษณ์ขวัญสัมภาษณ์ชามคือเราต่างคนต่างทำงานแล้วก็เราอยู่วงการเดียวกันนะคะมันก็ยังไงเราก็ต้องพบปะเจอกันอยู่แล้วช่องสามช่องเจ็ดช่องห้าช่องเก้าเดี๋ยวตอนเย็นหนูก็จะไปงานช่องเก้า
อืม เออ เออ
อืมค่ะ
อืม
เดี๋ยวขอไปแต่งตัวก่อนแล้วกันนะ
เออ
ปิดประเด็นก่อนละกัน
แล้วจะมีการพูดคุยกับฝ่ายชายไหมคะอะไรเงี้ย
ฝ่ายชายเขาก็ไม่เกี่ยวอะค่ะเขาก็เป็นเพื่อนขวัญที่แบบณตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คุยไม่คุยมันก็มันก็คือเรื่องข้างในอะเนาะ
พี่ไอ้ได้มีถามไหมครับว่าจะมาร่วมงานในครั้งนี้แล้วต้องเจอชามด้วยอะไรเงี้ยพี่ไอ้รู้ไหมครับ
เออ <laughs> ไม่ทราบค่ะคือต่างคนต่างไม่มีใครรู้อะค่ะ
เออ อืมโอเคครับ